สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะครับเราจะมาสอนแก้สองคูณสองแบบ beginner นั่นเอง นี่คือสูตรที่ผมจะใช้คือสูตรเดียวกับสามคูณสามนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ก็ไปดูที่คลิปเก่าของผมได้นะครับ แต่ไม่ใช่คลิปก่อนหน้านี้นะ คลิปก่อนหน้านี้เป็นสูตรแก้ พี โอ แอล นะครับ อย่างแรกเราจะมาหมุนมั่วกันนะครับ หมุนมั่วแบบไหนก็ได้ครับผม สมมุติว่าเราหมุนมั่วแบบนี้นะครับ เราก็ยึดชิ้นหนึ่งไว้นะครับ แล้วเอาสีขาวนะครับ สมมุติผมยึดชิ้นนี้นะ เอาสีขาวนะครับ ไว้ด้านล่างนะครับ จากนั้นคุณก็หาชิ้นอื่นที่มีสีแดงนะครับ อ่ะ ชิ้นนี้นะครับ ให้คุณเอาชิ้นนี้มาอยู่นี้ และดูสีขาวว่าชี้ไปทางไหนนะครับ เอาสีขาว สีขาวชี้ไปทางด้านบนนะครับ ก็ใช้สูตรนี้ครับผม สามรอบนะ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ทำแบบนี้อีกสองรอบครับผม ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ทำอีกรอบครับผม ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา เห็นไหมครับว่าชิ้นที่ผมให้มาดูเนี้ย มันจะยลงมาอยู่นี้แล้วครับ ต่อไปเราก็หาชิ้นที่มีสีเขียวนะครับ ก็ชิ้นนี้ใช่ไหม สีขาวหันไปด้านนี้นะครับ หันไปด้านขวาก็ทำสูตรเมื่อกี้นะครับ รอบเดียว ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ก็ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ คือชิ้นนี้ อ่ะ สีขาวชี้ขึ้นด้านบน ก็สูตรเดิมนะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา แค่นี้ครับ คุณก็จะได้ชั้นที่หนึ่งเห็นไหมครับ แล้วคุณก็ดูด้านบนนะครับ ถ้าเป็นสองช่องยังใช้ไม่ได้นะครับ หาชิ้นสีเหลืองชิ้นนี้นะครับ ที่มาหันมาหาเรานะครับ อ่ะ ชิ้นนี้ครับ ก็ทำสูตรนี้นะครับ สูตรยาวหน่อยนะครับ จำนะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนทางไหนก็ได้สองรอบ แล้วก็ขวาลงครับ อ่ะ คุณจะสังเกตว่าอันนี้มันจะเรียงต่อกัน แล้วก็จะมีอันนี้หันมาหาเราใช่ไหมครับ ก็ทำสูตรเมื่อกี้ครับ รอบ หนึ่ง ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนสองรอบ ขวาลง ตอนนี้นะครับ ให้คุณจินตนาการว่าชิ้น ชิ้นด้านบนสีเหลืองๆอันเดียวเนี่ยครับ มันคือรูปปลาตะเพียนครับผม แล้วเอาหัวปลาตะเพียนทิ่มลงฝั่งนี้ครับ แล้วก็ทำสูตรนี้ครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนสองรอบ ขวาลง อ่า นะครับ หัวปลาก็จะอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ก็เอาทิ่มลงฝั่งนี้ครับผม คุณจะสังเกตว่าสีเหลืองนะครับ จากด้านนี้นะครับ มันจะมาอยู่ด้านนี้แล้ว ก็ให้ทำสูตรเมื่อกี้อีกรอบครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนสองรอบ ขวาลง เห็นไหมครับว่าหน้าสีเหลืองนะครับ มันจะแก้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นนะครับ ให้คุณทำแบบนี้ครับผม ถ้าคุณดูรอบๆลูกแล้วนะ ไม่มีหน้าไหนเต็มเลยให้คุณเลือกมาหน้าหนึ่งครับ ผมจะเลือกหน้านี้นะ แล้วคุณก็ทำสูตรนี้นะครับ สูตรยาวกว่าเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ขวาลง หน้าตามเข็มนาฬิกา ขวาขึ้นสองรอบ บนขวา ขวาลง บนขวา ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง หน้าทวนเข็มนาฬิกา แล้วคุณก็ดูว่าครับ มันจะมีแถวนี้ใช่ไหมครับ ก็ปัดให้มันตรงสีให้หน้าเต็มนะ ให้เอาหน้าเต็มไว้ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ทำสูตรเมื่อกี้นะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ขวาลง หน้าตามเข็ม ขวาขึ้นสองรอบ บนซ้าย ขวาลง บนขวา ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง แล้วก็หน้าทวนเข็มครับ แค่นี้คุณก็จะเป็นมือโปรในการแก้รูบิกสองคูณสองแล้วครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย